สวัสดีค่ะ ข้าพเจ้าชื่อศาสนาจารย์จัญญาสังทอง ปัจจุบันรับใช้พระเจ้าในฐานะของอนุศาสกโรงเรียนตรังคริสเตียนศึกษาค่ะ วันนี้จะแบ่งปันพระคำของพระเจ้าในหัวข้อที่ชื่อว่า ดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อ จากพระธรรมฮีบรูบทที่ สิบเอ็ด ข้อที่ หนึ่ง จนถึงข้อ สาม และข้อที่ หก กล่าวว่า ความเชื่อคือความแน่ใจในสิ่งที่เราหวังไว้ เป็นความรู้สึกมั่นใจว่าสิ่งที่ยังไม่ได้เห็นนั้นมีจริง โดยความเชื่อนี้เองคนในสมัยก่อนก็ได้รับการรับรองจากพระเจ้า โดยความเชื่อนี้เองเราจึงเข้าใจว่าพระเจ้าได้ทรงสร้างกาลปักจักรวาลด้วยพระดำรัสของพระองค์ ดังนั้นสิ่งที่มองเห็นจึงเป็นสิ่งที่เกิดจากสิ่งที่ไม่ปรากฏให้เห็น และในข้อหกค่ะบอกว่าแต่ถ้าไม่มีความเชื่อแล้ว จะเป็นที่พอพระทัยของพระเจ้าก็ไม่ได้เลย เพราะว่าผู้ที่จะมาเฝ้าพระเจ้าได้นั้นต้องเชื่อว่าพระองค์ทรงดำรงพระชนอยู่และพระองค์ทรงเป็นผู้ประทานบำเหน็จให้แก่ทุกคนที่แสวงหาพระองค์ค่ะจากพระคำของพระเจ้าในวันนี้นะคะได้พูดถึงความเชื่อซึ่งพระเจ้าปรารถนาให้ผู้ที่ติดตามพระองค์มีความเชื่อมีความไว้วางใจในพระองค์ในข้อที่หกบอกว่าคนที่มาเฝ้าพระเจ้านั้นจะต้องเชื่อว่าพระองค์ทรงดำรงพระชนอยู่และพระองค์จะเป็นผู้ประทานบำเหน็จข้าพเจ้ามีตัวอย่างของสองบุคคลที่จะมีโอกาสหยิบยกมาในวันนี้ค่ะพูดถึงชีวิตคนแรกก็คือ ในข้อที่เจ็ดพูดถึงชีวิตของโนอาห์ โนอาห์พระคัมภีร์ได้บันทึกว่าเป็นคนที่พระเจ้าได้เปิดเผยให้รู้เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นเพื่อจะช่วยครอบครัวของเขาให้รอดพ้นพระเจ้าได้แบ่งปัน ถึงภาระหน้าที่ให้กับโนอาห์ให้โนอาห์เป็นผู้สร้างเรือ และโนอาห์ก็ได้ให้ครอบครัวของเขาได้รอดพ้นจากความตายพระคัมภีร์ได้บันทึกว่าโนอาห์ได้เป็นทายาทของความชอบธรรมและเป็นความเชื่อซึ่งเหตุการณ์ในสมัยปัจจุบันกับเหตุการณ์สมัยโนอาห์ก็ไม่ได้แตกต่าง กันเลยค่ะในสมัยปฐมกาลบทที่หกได้พูดถึงว่ามนุษย์ในสมัยนั้นก็กระทำสิ่งที่ชั่วร้ายกระทำสิ่งที่ไม่ดีแต่พระเจ้าทอดพระเนตรพระเจ้าเห็นโนอาห์เป็นคนที่เชื่อฟังเป็นคนที่ยำเกรงและพระเจ้าทรงโปรดปรานชีวิตของโนอาห์เช่นเดียวกับชีวิตของเราในปัจจุบันนะคะในเหตุการณ์ในสังคมปัจจุบันมีหลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้นมีสถานการณ์ที่ แต่ละวันก็มีสิ่งที่ชั่วร้ายและพระเจ้าต้องการคนที่เชื่อฟังคนที่ชอบธรรมและก็เดินไปกับพระองค์เหมือนกับชีวิตของโนอาห์ที่เป็นคนที่ดีพร้อมเมื่อพระเจ้าสั่งสิ่งไรเขาก็เชื่อฟังขอให้พระคำของพระเจ้าที่หนุนใจทั้งพี่น้องและก็ตัวข้าพเจ้าเองว่า พระเจ้ากำลังแสวงหาคนที่เชื่อฟังพระองค์คนที่จะเดินไปกับพระองค์ด้วยความเชื่อนี่คือตัวอย่างของคนแรกชีวิตของโนอาห์ค่ะ และคนที่สองที่ข้าพเจ้าอยากจะมีโอกาสหยิบยกอยู่ในข้อที่สามสิบเอ็ดนะคะผู้หญิงคนนี้เป็นคนต่างชาติไม่ใช่คนอิสราเอลเธอเป็นพระคัมภีร์บอกว่าเธอเป็นหญิงแพทย์สยาหรือพูดง่ายว่าเธอมีอาชีพพิเศษก็คืออาชีพโสเภณีพระคัมภีร์ตอนนี้ได้พูดถึงนางราหับค่ะในข้อที่สามสิบเอ็ดพูดถึงชีวิตของ ชีวิตของเธอที่บอกว่าเพราะความเชื่อราหับหญิงแพทย์สยาจึงมิได้พินาศไปพร้อมกับคนเหล่านั้นที่ไม่ได้เชื่อเพราะนางได้ต้อนรับคนสอดแนมเป็นอย่างดีชีวิตของนางราหับเป็นแบบอย่างที่ดีสำหรับคนที่ไม่ได้รู้จักพระเจ้าชีวิตของเธอมีเบื้องหลังที่เจ็บปวดชีวิตของเธอมีปัญหาเธอเป็นโสเภณีในสังคมสมัยก่อนอาจจะไม่ยอมรับ แต่เธอได้ต้อนรับ ผู้สอดแนมสองคนที่ส่งเขาเข้าไปในเมืองเยริโค และเธอเองได้รับการยกชูเกียรติจากพระเจ้าถ้าเราได้มีโอกาสศึกษาชีวิตของเธอนะคะในมัทธิวบทที่หนึ่งข้อที่ห้าพูดถึงว่าพระเจ้าทรงให้เกียรติเธอโดยการที่ให้เธอได้เป็นบรรพบุรุษของกษัตริย์ดาวิดหรือพูดง่ายๆว่าเธอได้เป็นบรรพบุรุษของพระเยซูคริสต์นั่นเองจากชีวิตของผู้หญิงคนหนึ่งที่ดูเหมือนชีวิตมีปัญหา ชีวิตมีความเจ็บปวดแต่เธอได้ตัดสินใจที่จะเลือกเลือกสิ่งที่ดีที่สุดก็คือเลือกพระเจ้าและทำให้ชีวิตของเธอครอบครัวของเธอได้รับความรอดขอให้พระคำของพระเจ้าสำหรับชีวิตของโนอาห์และชีวิตของนางราหับจะหนุนใจแล้วก็ให้กำลังใจแก่เรานะคะว่าเราดำเนินชีวิตในยุคปัจจุบันซึ่งไม่ได้แตกต่างกับอดีตแต่พระเจ้ามองหาคนที่จะเดินไปกับพระองค์ด้วยความเชื่อด้วยความถ่อมใจและพระองค์จะทรงประทานเกียรติและรางวัลให้ดังเช่นชีวิตของโนอาห์ที่เขาเองสามารถรักษาครอบครัวลูกหลานของเขาได้รับความรอดหรือชีวิตของนางราหับที่ชีวิตที่เดินไปด้วยความเชื่อเธอสามารถรักษาครอบครัวของเธอให้รอดพ้นจากความพินาศจากความตายและแม้แต่ชื่อของเธอก็ได้เป็นบรรพบุรุษของพระเยซูคริสต์ดังพระคำของพระเจ้าที่บอกกับเราว่าให้เราดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อไม่ใช่ตามที่ตามองเห็นขอพระเจ้าอวยพรค่ะสวัสดีค่ะ